คิดว่า LaundryBar ตอบโจทย์ค่ะแม่ชอบตรงที่ว่า มีน้ำยาซักผ้าฟรีนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มฟรีและยังมีน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วลูกค้าที่เคยไปใช้อย่างที่อื่นมาเล่าให้เราฟังว่าของเราแห้งสะอาดไม่กลิ่นอับดีมากเลยค่ะมีปัญหานิดๆหน่อยๆตอบโจทย์ให้เราหมดทุกอย่าง
ถ้าไปได้สวยก็อาจอาจจะมีเปิดเพิ่มสาขาสามแน่นอน สวัสดีครับผมชื่อก้องนะครับก้องกิจเปรมปีอายุยี่สิบเจ็ดปี
สวัสดีค่ะคุณแม่อ้อยนะคะออนจิราเปรมปีค่ะคุณแม่ทำงานธนาคารมาก่อนค่ะคุณแม่เกษียณแล้วแม่ก็เลยอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
ตอนนี้ผมยังทำงานประจำอยู่ครับเป็นพนักงานบริษัท ก็เลยก็มาช่วยด้วย
ก็คือก่อนหน้านี้เคยไป ซักผ้าที่แบรนด์อื่นที่สาขาอื่นนะคะแล้วก็คิดว่าธุรกิจนี้แล้วเรายังว่างอยู่เราก็ว่าเราจะทำได้ไม่ยากก็เลยดูในรายการใน Smart เอส เอ็ม อี นะคะดูในหลายๆแบรนด์แล้วมาเปรียบเทียบคิดว่า LaundryBar ตอบโจทย์ค่ะ ค่ะก็เลยเลือก LaundryBar แม่ชอบตรงที่ว่า มีน้ำยาซักผ้าฟรีนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มฟรีและยังมีน้ำยาฆ่าเชื้อช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะน้ำยาฆ่าเชื้อดีที่สุดค่ะ นะคะคุณแม่ยังชอบเลยแล้วว่าคุณแม่บริการให้ลูกค้าแล้วคุณแม่ไม่กลัวเรื่องสิ่งสกปรกหรืออะไรมันสะอาดกลิ่นก็สะอาดค่ะไม่มีกลิ่นเลยลูกค้าที่เคยมาใช้บริการแล้วครั้งหนึ่งมาใช้ซ้ำค่ะ แล้วลูกค้าที่เคยไปใช้อย่างที่อื่นแบรนด์อื่นก็มาเล่าให้เราฟังว่าของเราแห้งสะอาดไม่กลิ่นอับหอมค่ะลูกค้าตอบโจทย์เราเราจึงประทับใจก็คิดว่าเราทำได้อีกอะค่ะยังมีโอกาสทำได้อีก
สาขาแรกได้รับ feedback ที่ดีจากลูกค้าก็เลย มีผลต่อการตัดสินใจในการเปิดสาขาสองทำให้มั่นใจมากขึ้น
ก็คุยกันนะคะสองคนแม่ลูกก็คุยกันว่าเออเราทำได้เนอะ
ใช่
ก็เลยทำ
ถ้าไปได้สวยก็ อาจอาจจะมีเปิดเพิ่มสาขาสามแน่นอน
แต่ก็มีแนะนำเพื่อนๆนะคะแนะนำลูกค้าที่มาเขาติดใจแล้วเขาประทับใจเราก็มาบอกก็อยากบอกต่อด้วย บอกต่อลูกค้าก็มาขอเบอร์โทรมาขอสัมภาษณ์หรือว่ามาขอสอบถามรายละเอียดเป็นยังไงก็มีค่ะดีมากเลยค่ะช่วยเหลือ
ครับ
เรียกว่ามีปัญหานิดๆหน่อยๆตอบโจทย์ให้เราหมดทุกอย่างแล้วการบริการเร็วค่ะ เอ่อมาแก้ไขหรือมีปัญหาก็แก้ไขให้เรารวดเร็วค่ะ
ก็ขอฝากร้านสะดวกซัก LaundryBar นะครับสาขาแรกสาขาหนองแกบ้านบึงกับสาขาที่สองเพิ่งเปิดก็คือสาขา เทิดน้อยหลังพรีมิโอ
มีโอ ค่ะ
ฝาก ท่านใดอยู่ใกล้ก็มาใช้บริการได้ครับ
ใกล้ที่ไหนใช้ที่นั่นเลยค่ะ
ซักอบจบในหนึ่งชั่วโมงที่ไหนครับ
ที่ LaundryBar ค่ะ